เสียงลมพัดเบาๆผ่านต้นไม้ใหญ่รอบวัดเก่า บรรยากาศเงียบสงัดจนแทบได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองทุกสายตาจับจ้องไปที่โลงศพที่ตั้งอยู่กลางศาลาไม้ชั้นเดียวปลายผ้าแพรขาวสะบัดตามลมเล็กน้อยเสียงสะอื้นเบาๆดังก้องอยู่ในหัวใจของทุกคน ครอบครัวญาติสนิทและเพื่อนฝูงต่างรวมตัวกันรอบโลงศพหลายคนโอบไหล่กันไว้ปล่อยน้ำตาไหล โดยไม่อาจห้ามความโศกเศร้าฉับทุกรายละเอียดของพิธีเหมือนเวลาหยุดหมุนทุกคำพูดเงียบลงเพราะน้ำหนักของความสูญเสีย แต่ใกล้ๆกับโลงศพนั้นมีทารกน้อยนอนอยู่ในเปลไม้เล็กๆถูกห่มผ้าสีขาวอย่างเรียบร้อยจิตใจของทุกคนถูกดึงไปยังทารกน้อยเพราะเขาเป็นความหวังเดียวในสายตาครอบครัวแต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถัดจากนั้นกลับทำให้ทุกคนแทบสิ้นสติ จู่ๆทารกน้อยขยับตัวอย่างไม่คาดคิดมือเล็กๆกระดิกนิ้วเล็กๆดวงตากลมโตเปิดกว้างมองไปรอบตัวเหมือนจะสื่อสารบางสิ่งเสียงสะอื้นหยุดชะงักแขกที่อยู่ใกล้ๆต่างเบิกตากว้างปากค้างความเงียบที่เคยหนักแน่นกลับเต็มไปด้วยความตระหนก มัน มันขยับได้จริงๆหรือเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของศาลา เด็กๆยังมีชีวิตอยู่หรือใบหน้าของผู้ใหญ่หลายคนซีดเผือดผสมความสับสนกับความตกใจ ใครบางคนก้าวเข้ามาใกล้เปลไม้พยายามยื่นมือไปสัมผัสทารกแต่ก็หยุดชะงักทันทีเพราะทารกยิ้มเล็กๆเหมือนรู้ว่าใครกำลังเฝ้ามองใบหน้าของเขาอิ่มเอิบและเปล่งประกายความมีชีวิตช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่ความรู้สึกของทุกคนเหมือนเวลาหยุดชะงัก จากความเงียบสงัดเสียงสะอื้นเสียงกระซิบและเสียงหัวใจที่เต้นแรงกลับรวมกันเป็นคลื่นอารมณ์มหาศาลทุกคนต่างมองกันอย่างไม่เชื่อสายตาความโศกเศร้าเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนกความสงบของพิธีศพถูกสั่นสะเทือนด้วยพลังแห่งชีวิตเล็กๆที่เพิ่งปรากฏ และในขณะที่ทุกคนยังคงตกใจไม่มีใครรู้ว่าทารกน้อยคนนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนในค่ำคืนนี้ความจริงบางอย่างกำลังรอการเปิดเผยและมันจะทำให้ทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงสะอื้นที่เคยดังเบาๆกลับเปลี่ยนเป็นความโกลาหลเล็กๆทันทีหลังจากทารกน้อยขยับตัวแขกในพิธีบางคนก้าวถอยหลังมือกุมปากบางคนถึงกับทรุดตัวลงกับพื้นเพราะความตกใจ นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเสียงของหญิงชราที่นั่งอยู่ริมโลงดังก้องไปทั่วศาลาใบหน้าของเธอซีดเผือดมือสั่นสะท้านเมื่อพยายามยกผ้าออกจากเปลไม้ของทารก เด็กบางคนเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัวความเสียงเหล่านั้นผสมกับเสียงลมหอบของผู้ใหญ่จนบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ละคนพยายามอธิบายเหตุการณ์ที่พวกเขาเพิ่งเห็นด้วยคำพูดของตัวเอง มันมันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆชายวัยกลางคนเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือใบหน้าซีดเหมือนจะเป็นลม เด็กยังมีชีวิตอยู่หรือหรือว่าคนอื่นพยายามพูดต่อแต่ก็หยุดไปเพราะความไม่เชื่อสายตา ผู้หญิงคนหนึ่งยกมือปิดปากน้ำตาไหลเป็นทางยาวเธอมองทารกด้วยสายตากังวลแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง ใครช่วยใครช่วยบอกฉันทีว่าเด็กปลอดภัยหรือเปล่าเธอพูดพร้อมกับโอบตัวเองให้ความอบอุ่น ชายสูงอายุอีกคนก้าวเข้ามาใกล้เปลไม้เขาเอียงตัวมองทารกน้อยอย่างระมัดระวัง มันมันขยับได้จริงๆเหรอเขาถามตัวเองเสียงเบา เขาเอามือสั่นๆยื่นไปสัมผัสแขนทารกแต่กลับหยุดชะงักทันทีเพราะทารกยกมือเล็กๆขึ้นมาทักทายเขายิ้มเล็กๆและหัวใจแทบหลุดจากอกความรู้สึกตระหนกเปลี่ยนเป็นความพิศวง แขกคนอื่นๆเริ่มมองหาคำอธิบายบางคนคิดว่านี่เป็นสัญญาณเหนือธรรมชาติบางคนเชื่อว่าทารกอาจเพิ่งฟื้นจากสถานะที่ใครๆคิดว่าเขาอ่อนแรงเกินไปทุกเสียงกระซิบทุกสายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความสงสัย ผู้ใหญ่บางคนพยายามเรียกแพทย์ที่อยู่ใกล้ๆมาตรวจสอบแต่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าใกล้ท่ามกลางความเงียบเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคนผสมกับเสียงลมพัดทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดสุดขีด นี่มันเรื่องเหนือธรรมชาติหรือใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งเงยขึ้นมองรอบตัวด้วยสายตากังวล เด็กน้อยเขาต้องการอะไรหรือกำลังส่งสัญญาณอะไร เสียงกระซิบของเธอดังก้องในความเงียบ ขณะที่ทุกคนยังคงจับจ้องไปที่ทารกการเคลื่อนไหวเล็กๆของเขากลายเป็นจุดสนใจของทุกสายตาแขกบางคนเริ่มก้าวถอยหลังเพื่อเว้นระยะแต่บางคนก็เอียงตัวเข้าไปใกล้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หนึ่งในญาติสนิทตะโกนขึ้นด้วยความสับสน มันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆใครเคยเห็นอะไรแบบนี้บ้าง คำพูดนั้นทำให้เสียงกระซิบและเสียงพูดคุยในพิธีดังขึ้นเป็นลูกคลื่นผู้คนเริ่มแบ่งความคิดเห็นบ้างเชื่อว่ามันเป็นปาฏิหาริย์บ้างกลัวว่าจะเป็นคำสาปหรือสิ่งลึกลับ ในขณะเดียวกันทารกน้อยขยับมืออีกครั้งมือเล็กๆแตะเข้าที่แก้มของตัวเองรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าเขายังคงมองไปรอบๆด้วยสายตาใสซื่อและเต็มไปด้วยพลังชีวิต สายตาของผู้คนจ้องเขาอย่างผสมผสานทั้งความตกใจความหวาดกลัวและความหวังทุกความรู้สึกกระจายอยู่ในบรรยากาศของศาลาไม้เก่าที่เต็มไปด้วยความเงียบและความลึกลับ ความตึงเครียดเริ่มเพิ่มขึ้นทุกวินาทีความสงบของพิธีศพถูกทำลายโดยพลังชีวิตเล็กๆที่เพิ่งปรากฏทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยคำถามเดียวกันเกิดอะไรขึ้นกับทารกน้อยคนนี้ และแม้ว่าใครๆจะพยายามหาคำตอบความลึกลับของทารกน้อยก็ยังคงแข็งแรงเหนือความเข้าใจของมนุษย์ เมื่อทุกสายตายังจับจ้องไปที่ทารกน้อยความสนใจบางส่วนเริ่มเลื่อนมาที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตพวกเขายืนรวมกันอยู่มุมศาลาบางคนเอามือกุมอกบางคนกอดตัวเองเพื่อหาความอบอุ่นใจ พ่อของผู้เสียชีวิตนั่งลงกับเก้าอี้ไม้เขามองไปที่โลงศพด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าแต่ดวงตาของเขากลับเปล่งประกายความรักเมื่อเหลือบไปเห็นทารกน้อย นี่เป็นหลานของฉันเขายังมีชีวิตอยู่เสียงของเขาสั่นเครือและแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มือที่สั่นสะท้านยื่นไปสัมผัสเปลไม้ของทารกแต่ก็หยุดไว้เพราะกลัวว่าความตื่นเต้นของตัวเองอาจทำให้เด็กตกใจ มารดาของผู้เสียชีวิตยืนอยู่ข้างๆค่อยๆลูบท้องของทารกด้วยความอ่อนโยนน้ำตาไหลเป็นทางยาวบนแก้มเธอสะอื้นเบาๆพร้อมกับกระซิบ หลานหลานของฉันอย่าไปไหนนะ เสียงของเธอเหมือนดึงทุกคนในครอบครัวให้อยู่อย่างสงบแต่ในใจลึกๆความกังวลก็ปะทุขึ้นอย่างแรง ทารกน้อยเป็นเด็กที่ผู้ตายรักมากที่สุดตั้งแต่เกิดแม้ในวันที่ผู้ตายยังมีชีวิตเขาก็มักจะอุ้มและเล่นกับเด็กอย่างอบอุ่นพวกเขามีความผูกพันลึกซึ้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของทารกเคยเติมเต็มความทุกข์ของครอบครัวมาโดยตลอด แต่ในวันนี้ผู้ตายจากไปแล้วเหลือทารกน้อยอยู่เพียงลำพังท่ามกลางความเศร้าและความตึงเครียดทุกการขยับตัวของเด็กกลายเป็นสัญญาณของความหวังและความลึกลับในเวลาเดียวกัน ญาติบางคนเริ่มพูดคุยเบาๆเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ผู้ตายใช้เวลาอยู่กับเด็ก จำได้ไหมตอนที่เขาพาเด็กไปสวนหลังบ้านทุกวันหัวเราะกันจนลืมเวลาหนึ่งในญาติพูดด้วยรอยยิ้มเศร้า เด็กน้อยคนนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งของเราและตอนนี้เขากำลังเตือนเราว่าชีวิตยังคงดำเนินต่อไป ความทรงจำเหล่านั้นช่วยลดความตึงเครียดและสร้างความอบอุ่นใจให้กับผู้ร่วมพิธีบางคนแต่ก็ยังมีความสงสัยและความประหลาดใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับทารกน้อย พี่ชายผู้เสียชีวิตก้าวเข้าไปใกล้เปลไม้เบาๆเขามองเด็กด้วยสายตากังวลแต่เต็มไปด้วยความรัก อย่าไปไหนนะน้องชายรักเขามากเราต้องปกป้องเขา คำพูดนั้นทำให้ผู้ใหญ่รอบๆหยุดหายใจชั่วขณะทุกคนเริ่มเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงความประหลาดแต่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับความทรงจำและความรักของครอบครัว ญาติอีกคนหันไปพูดกับผู้ร่วมพิธี เขาเป็นทารกของผู้ตายชีวิตของเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ผู้เสียชีวิตจะไปแล้วความรักยังคงอยู่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าแต่ก็เริ่มมีความอบอุ่นบางอย่างแทรกซ้อน แม้ความสงสัยและความตื่นตระหนกจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนแต่พลังแห่งครอบครัวและความรักที่เชื่อมโยงทารกกับผู้ตายเริ่มทำให้ผู้ร่วมพิธีหลายคนใจเย็นลงพวกเขาเริ่มตระหนักว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นโอกาสให้ทุกคนได้สะท้อนและเชื่อมต่อกัน ทารกน้อยที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงเด็กเล็กๆกลับกลายเป็นศูนย์กลางของความทรงจำและความรักในครอบครัวความเคลื่อนไหวแต่ละครั้งของเขาไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนตกใจแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนตระหนักถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่ผู้ตายทิ้งไว้ และในสายตาของครอบครัวทารกน้อยไม่ใช่เพียงเด็กเล็กๆอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังความรักและการอยู่ต่อของชีวิต แม้ความโศกเศร้าของครอบครัวจะยังคงอยู่ทว่าบรรยากาศในศาลาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆเหตุการณ์ประหลาดเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นทุกสายตาที่เคยจับจ้องไปที่ทารกน้อยตอนนี้เริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวที่ผิดปกติ ลมเบาๆพัดผ่านหน้าต่างไม้เปิดปิดเสียงพัดผ้าแพรสีขาวที่คลุมโลงศพดังแผ่วๆทำให้หลายคนสะดุ้งบางคนคิดว่าลมธรรมชาติแต่หลายสายตากลับจับจ้องเหมือนเห็นบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอย่างมีเจตนา คุณเห็นไหมเงามันเหมือนจะเคลื่อนไหวหนึ่งในแขกพยายามกระซิบกับเพื่อนข้างๆไม่ใช่มันต้องเป็นแสงสะท้อนเท่านั้นเพื่อนตอบด้วยความลังเลแต่สายตาก็ไม่อาจละจากเงาที่ดูคล้ายมีชีวิตเคลื่อนไหวอยู่บนผนังศาลา เสียงกระซิบและความสงสัยแพร่ไปทั่วศาลาบางคนเริ่มพูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติบ้างเชื่อว่าเป็นสัญญาณของผู้เสียชีวิตบ้างกลัวว่าจะเป็นคำสาปหรือปาฏิหาริย์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทันใดนั้นแสงอ่อนๆจากเทียนที่ตั้งอยู่รอบโลงศพส่องไปบนเพดานท่ามกลางความเงียบเสียงเทียนสั่นสะท้านราวกับมีแรงบางอย่างกระทบบางคนถึงกับก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ ทารกน้อยก็ขยับตัวอีกครั้งมือเล็กๆกระดิกขึ้นลงอย่างเป็นจังหวะแววตาที่มองไปรอบๆเต็มไปด้วยความใสซื่อแต่บางครั้งเหมือนเด็กกำลังพยายามสื่อสารบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ผู้ใหญ่บางคนเริ่มรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านตัวถึงแม้ว่าภายนอกศาลาจะไม่มีลมเป่าเข้ามาเสียงหัวใจเต้นแรงผสมกับความเงียบลึกลับทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด หญิงชราที่นั่งอยู่มุมศาลาเงยหน้าขึ้นมองเพดานรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้าดูผู้เสียงเบาๆราวกับกับตัวเอง นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดามีบางสิ่งกำลังสื่อสารกับเรา สายตาของทุกคนเริ่มจับจ้องไปยังทารกน้อยอีกครั้งทุกความเคลื่อนไหวของเขากลายเป็นสัญญาณทุกรอยยิ้มทุกการกระดิกมือถูกตีความว่าเป็นข้อความบางอย่างที่ต้องเข้าใจ ชายสูงอายุอีกคนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทารกหรือผู้เสียชีวิตกำลังพยายามบอกเราอะไรหรือ ผู้คนเริ่มรวมตัวกันใกล้ทารกมากขึ้นบางคนจับมือกันเพื่อให้กำลังใจบางคนเพ่งสายตาอย่างระมัดระวังทุกความรู้สึกถูกผสมผสานระหว่างความกลัวและความพิศวง เสียงลมพัดอีกครั้งผ้าแพรสะบัดเบาๆและแสงเทียนส่องเป็นเงาเหมือนมีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวรอบๆโลงศพแขกหลายคนเริ่มรู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูกทุกคนมองหน้ากันด้วยความสงสัย และแล้วทารกน้อยเงยหน้ามองตรงไปที่ผู้คนแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจอย่างเหลือเชื่อรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเขาเหมือนรู้ว่าทุกสายตากำลังมองเขาทุกการขยับตัวของเขากลายเป็นสัญญาณที่เชื่อมโยงผู้คนกับความลึกลับรอบตัว บรรยากาศเต็มไปด้วยความลึกลับและความสงสัยทุกคนเริ่มตั้งคำถามในใจนี่เป็นเพียงความบังเอิญหรือทารกน้อยกำลังสื่อสารบางสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ทารกน้อยแต่ความสงสัยในหัวใจของผู้คนเริ่มเพิ่มขึ้นทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวเขาเต็มไปด้วยความหมายบรรยากาศศาลาไม้เก่ากลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยปริศนาและสัญญาณลึกลับกำลังค่อยๆเผยตัว หลังจากสัญญาณลึกลับเริ่มชัดเจนบรรยากาศในศาลาไม้เก่าก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดแขกหลายคนเริ่มขยับตัวอย่างระมัดระวังบางคนก้าวถอยหลังเพื่อเว้นระยะบางคนก้าวเข้ามาใกล้ทารกด้วยความอยากรู้อยากเห็น เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วทุกคนพยายามหาคำตอบสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น มัน มันเป็นปาฏิหาริย์หรือคำสาปกันแน่เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆเด็กน้อยกำลังสื่อสารอะไรกับเราหรือว่าเขาเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง อีกคนตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ความกลัวเริ่มผสมปนเปกับความสงสัยผู้ใหญ่บางคนเริ่มลังเลว่าใครควรเข้าไปใกล้ทารก อย่าอย่าเข้าไปใกล้เกินไปเสียงหนึ่งเตือน หรือว่าเราควรเรียกแพทย์หรือพระสงฆ์มาช่วยอีกคนถาม คำถามเหล่านี้เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจทุกคนรู้สึกเหมือนเหตุการณ์นี้อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ทารกน้อยยังคงขยับตัวมือเล็กๆกระดิกนิ้วไปมาแววตากลมโตมองไปรอบๆราวกับเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเขารู้ว่าเรากำลังมองเขาหนึ่งในแขกพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ บางคนเริ่มรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างแผ่เข้ามาในศาลาเป็นความรู้สึกหนาวเย็นและตึงเครียดที่สัมผัสได้ เด็กบางคนเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัวความเสียงเหล่านั้นผสมกับเสียงกระซิบของผู้ใหญ่กลายเป็นคลื่นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความสับสน ผู้ใหญ่บางคนหันไปมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว นี่มันเรื่องเหนือธรรมชาติแน่ๆหนึ่งในพวกเขาพูด หรือเรากำลังตาฝาดอีกคนตอบ หญิงชราที่นั่งอยู่มุมศาลาเงยหน้าขึ้นมองเพดานน้ำเสียงสั่นเครือ บางทีเขาอาจกำลังพยายามบอกเราบางสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ทุกคนเริ่มเงียบฟังคำพูดของเธอแม้ในใจยังเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัวไม่ได้เกิดจากทารกน้อยเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากสิ่งรอบตัวที่ดูเหมือนเคลื่อนไหวผิดปกติเงาแปลกๆที่ผนังเสียงลมเย็นที่พัดผ่านร่างกายแม้ไม่มีใครเห็นใครแต่ทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่ง ชายสูงอายุเอ่ยขึ้น เราควรหาคำตอบแต่คำตอบอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการได้ยิน ผู้คนเงียบลงทุกสายตาหันไปมองทารกน้อยอีกครั้งแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจอย่างน่าประหลาดทุกการขยับตัวของเด็กเหมือนสื่อสารบางสิ่งที่ไม่สามารถพูดออกมา หญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้าใกล้ทารกช้าๆมือสั่นสะท้าน ทารกเขาต้องการอะไรจากเรา เธอกระซิบ สายตาของเธอสื่อสารทั้งความหวาดกลัวและความอ่อนโยน บางคนรู้สึกเหมือนทารกกำลังเรียกพลังชีวิตและความเชื่อของทุกคนออกมา เสียงหัวใจเต้นแรงความเงียบและความกลัวรวมกันเป็นความตึงเครียดสูงสุดทุกคนเริ่มตั้งคำถามในใจ เกิดอะไรขึ้นจริงๆกับทารกน้อย นี่เป็นปาฏิหาริย์หรือคำสาป เราควรทำอย่างไรต่อไป และแม้ว่าทุกคนจะพยายามหาคำตอบความสงสัยก็ยังคงเติบโตในใจของผู้คน ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ทารกน้อยและทุกการเคลื่อนไหวของเขากลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าสิ่งลึกลับและความจริงยังรอการเปิดเผย หลังจากความกลัวและความสงสัยพุ่งถึงจุดสูงสุดผู้ใหญ่บางคนตัดสินใจว่าต้องหาคำตอบให้ได้พวกเขาเริ่มรวมตัวกันใกล้ทารกน้อยชายสูงอายุคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้เปลไม้ในมือสั่นเล็กน้อยขณะที่เขาพยายามประเมินสถานการณ์ เราต้องรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเขากระซิบเสียงต่ำบางคนพยักหน้าเห็นด้วยแต่ทุกสายตาก็ยังคงจับจ้องไปที่ทารกน้อยผู้คนรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเด็กเล็กๆนี้ หญิงชราที่นั่งอยู่มุมศาลาเดินเข้ามาใกล้เปลไม้ของทารกน้อยเธอสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆบนผ้าห่มและรอยขีดข่วนเล็กๆที่ทานกระสร้างขึ้น ร่องรอยเหล่านี้เหมือนมีใครพยายามสื่อสารเธอกระซิบ หลายคนมองตามเธอแล้วเริ่มเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่เพียงความบังเอิญ ญาติบางคนเริ่มสอบถามประวัติของทารกและผู้เสียชีวิตพวกเขาเล่าถึงเรื่องราวในอดีตเช่นวันที่ผู้เสียชีวิตนำเด็กไปสวนหลังบ้านทุกอย่างเหมือนจะปกติแต่บางเหตุการณ์ในอดีตกลับมีความประหลาดซ่อนอยู่ เคยมีคนบอกว่าทารกเกิดมาในช่วงเวลาที่ผู้ตายกำลังเผชิญเรื่องลึกลับบางอย่างหนึ่งในญาติเล่า คำพูดนั้นทำให้ผู้ร่วมพิธีหลายคนเบิกตากว้าง หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อาจเชื่อมโยงกับเรื่องนั้นใครบางคนถามเสียงเบา ชายสูงอายุเริ่มตรวจสอบรอบๆศาลาทั้งโลงศพเปลไม้และสิ่งของใกล้เคียง มีเบาะแสบางอย่างที่เราอาจมองข้ามเขาพูด ผู้คนเริ่มเข้าใกล้ค่อยๆมองหาสัญญาณหรือร่องรอยที่อาจช่วยอธิบายสิ่งเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นหญิงชราสังเกตเห็นกระดาษเล็กๆหล่นลงจากข้างโลงศพมีข้อความเขียนด้วยลายมือผู้ตาย ข้อความนั้นไม่ชัดเจนทั้งหมดแต่บางคำเช่นปกป้องชีวิตและสัญญาณแห่งความหวังทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อมโยงเหตุการณ์กับทารกน้อย เขาเขาต้องการบอกเราบางอย่างเสียงหญิงชรากระซิบ ผู้คนเริ่มสงบและตั้งใจฟังพวกเขาพยายามตีความข้อความนั้นและสังเกตร่างกายของทารกน้อยทุกการเคลื่อนไหว ชายสูงอายุอีกคนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทุกการขยับของเด็กทุกรอยยิ้มอาจเป็นสัญญาณให้เราเข้าใจความจริงบางอย่าง ทุกสายตาจับจ้องไปที่ทารกพวกเขาเริ่มตระหนักว่าความลึกลับไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความรักของผู้เสียชีวิต ขณะเดียวกันผู้ร่วมพิธีบางคนเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติรอบศาลาแสงเทียนสะท้อนบนผนังสร้างเงาที่คล้ายร่างบางอย่างและเสียงลมเย็นพัดผ่านทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความเงียบลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ เราอาจต้องมองลึกลงไป ความจริงไม่ได้อยู่ที่สายตาแต่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้หนึ่งในผู้ใหญ่กล่าว ทุกคนเริ่มรวมตัวเพื่อตรวจสอบร่องรอยเหล่านี้อย่างละเอียดความตึงเครียดลดลงเล็กน้อยแต่ความสงสัยกลับเพิ่มขึ้น ทารกน้อยขยับมืออีกครั้งมือเล็กๆชี้ไปยังกระดาษเขายิ้มเล็กๆราวกับสื่อสารว่าทุกสิ่งกำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความพิศวงและความหวังพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าการค้นหาความจริงไม่ได้ง่ายแต่ทุกการสังเกตและทุกคำถามกำลังพาพวกเขาเข้าใกล้คำตอบ และในขณะที่เสียงกระซิบและหัวใจเต้นแรงความลึกลับและความจริงเริ่มเชื่อมโยงกันทารกน้อยไม่เพียงแต่เป็นเด็กเล็กๆแต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดเผยความลับของค่ำคืนนี้ บรรยากาศในศาลาไม้เก่าเต็มไปด้วยความเงียบและความตึงเครียดทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ทารกน้อยมือเล็กๆขยับขึ้นลงอย่างจังหวะราวกับสื่อสารบางสิ่งผู้คนเริ่มตระหนักว่าการเคลื่อนไหวของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทันใดนั้นเสียงเทียนสั่นสะท้านดังขึ้นเสียงลมเย็นพัดผ่านศาลาทำให้ผ้าแพรที่คลุมโลงศพสะบัดราวกับมีแรงลึกลับดึงทุกคนสะดุ้งบางคนก้าวถอยหลังบางคนถึงกับล้มลงกับพื้นด้วยความตกใจ หญิงชราที่สังเกตทารกน้อยอยู่ใกล้ๆชี้ไปที่มือเด็ก เขากำลังพยายามบอกเราเขากำลังพยายามสื่อสารบางสิ่งเธอกระซิบน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หลายคนพยายามเข้าใกล้เพื่อดูให้ชัดแต่ความรู้สึกตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นราวกับมีพลังบางอย่างรอบตัว เสียงหัวใจเต้นแรงผสมกับเสียงกระซิบและเสียงสะอื้นกลายเป็นคลื่นอารมณ์มหาศาลผู้คนเริ่มถามตัวเอง นี่เป็นปาฏิหาริย์หรือคำสาป ทารกน้อยเขารู้ว่าเรากำลังมองเขา และแล้วทารกน้อยเงยหน้าขึ้นมือเล็กๆชี้ไปยังกระดาษที่ร่วงอยู่ข้างโลงเขาเริ่มหัวเราะเบาๆราวกับเข้าใจทุกสายตาที่จับจ้องทุกคนต่างอ้าปากค้างความโศกเศร้าและความสงสัยผสมปนเปกันเป็นความตึงเครียดสูงสุด ชายสูงอายุคนหนึ่งตะโกนขึ้นด้วยเสียงสั่น เราไม่สามารถเข้าใจทั้งหมดได้ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเรา เสียงนั้นทำให้ผู้คนที่อยู่รอบๆหยุดหายใจพวกเขาเริ่มสังเกตว่าเงาและแสงในศาลาไม่เหมือนเดิม เงาของโลงศพและทารกน้อยคล้ายมีชีวิตเคลื่อนไหวราวกับเต้นรำเด็กบางคนร้องไห้ด้วยความกลัวแต่เสียงร้องนั้นกลับถูกผสมกับความมหัศจรรย์ทุกคนเริ่มตระหนักว่าการเคลื่อนไหวของทารกน้อยและสัญญาณรอบตัวเขากำลังเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องราวใหญ่ หญิงสาวที่อยู่ใกล้ทารกค่อยๆพูด ทุกสิ่งทุกการเคลื่อนไหวเหมือนสื่อสารกับเรา เธอหยุดมองและเอามือกุมอก เขากำลังเปิดเผยความจริงให้เราเห็น และแล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นทารกน้อยลุกขึ้นนั่งในเปลไม้มือชี้ไปที่โลงศพผู้คนตกใจสุดขีดมีเสียงกรีดร้องและเสียงลมพัดรอบศาลาทำให้ทุกคนเกือบหมดสติ เขาเขาเคลื่อนไหวได้จริงๆเสียงคนหนึ่งตะโกน ความตึงเครียดพุ่งถึงขีดสุดผู้คนต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจและตื่นตระหนก ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ทารกน้อยมือเล็กๆของเขากำลังชี้ไปที่บางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยสายตาธรรมดา ชายสูงอายุอีกคนพูดเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีความหมาย ทุกคนเริ่มสงบลงชั่วขณะ แต่ความสงบไม่ได้หมายถึงความปลอดภัยทุกการเคลื่อนไหวของทารกและเงาที่สะท้อนรอบตัวเขากลายเป็นปริศนาที่ทุกคนต้องค้นหา และในขณะที่ทุกคนเงยหน้ามองทารกน้อยพลังชีวิตของเด็กเล็กๆคนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความจริงและความลึกลับ ทุกเสียงหัวใจทุกคำกระซิบทุกสายตาที่จ้องมองกำลังสร้างช่วงเวลาที่ไม่มีวันลืมของค่ำคืนนี้ ความตึงเครียดถึงจุดสูงสุดทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล และทารกน้อยก็ยังคงรอยยิ้มเล็กๆนิ่งสงบเป็นศูนย์กลางของความมหัศจรรย์และความลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้ หลังจากความตึงเครียดสูงสุดพลังลึกลับรอบตัวทารกเริ่มสงบลงอย่างช้าๆแต่ความตื่นเต้นและความพิศวงยังคงอยู่ในสายตาของทุกคน ชายสูงอายุและหญิงชราที่อยู่ใกล้ทารกเริ่มสังเกตเบาะแสเล็กๆบนผ้าและกระดาษที่ร่วงอยู่ข้างโลง ข้อความเหล่านี้มันถูกเขียนโดยผู้เสียชีวิตหญิงชรากระซิบ ทุกคนเงยหน้ามองด้วยความตกใจ เขาทิ้งร่องรอยบางอย่างเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้หลังจากเขาไปแล้ว ชายสูงอายุค่อยๆอ่านข้อความทีละบรรทัดรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า ปกป้องชีวิตนี้เชื่อในความหวังทารกนี้คือสัญลักษณ์แห่งความรักและความต่อเนื่อง ทุกคนเงียบฟังคำพูดที่เหมือนสะท้อนมาจากอีกโลกหนึ่ง แล้วหนึ่งในญาติสังเกตเห็นบางสิ่งบนผนังศาลาเงาและแสงเทียนสะท้อนเป็นสัญลักษณ์คล้ายรูปหัวใจและมือที่โอบอุ้ม มัน มันเหมือนผู้เสียชีวิตกำลังบอกเราเธอกระซิบ ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ได้เป็นอุบัติเหตุทุกการขยับตัวของทารกน้อยทุกสัญญาณรอบตัวเป็นการสื่อสารจากผู้เสียชีวิตให้ครอบครัวและผู้ร่วมพิธีเข้าใจสิ่งที่สำคัญ ทารกน้อยขยับมือขึ้นอีกครั้งมือเล็กๆชี้ไปที่กระดาษแล้วก้มหน้าราวกับพยายามบอกทุกคนให้มองให้ละเอียด เขากำลังชี้ทางบอกให้เราเข้าใจความรักและความทรงจำของผู้เสียชีวิตหนึ่งในผู้ใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผู้ร่วมพิธีเริ่มรวมตัวใกล้ทารกมากขึ้นพวกเขาเริ่มตีความรอยยิ้มการกระดิกมือและร่องรอยบนผ้า หญิงสาวค่อยๆวางมือบนมือเล็กๆของทารก ทุกสิ่งทุกสัญญาณมันสอนให้เราเข้าใจว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไป น้ำตาไหลเป็นสายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง ชายสูงอายุพูดต่อ ความลับของค่ำคืนนี้ไม่ใช่คำสาปหรือสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติทั้งหมดแต่เป็นการเตือนใจให้เราเห็นความรักและความผูกพันที่แท้จริง ทุกคนเริ่มยิ้มอย่างอ่อนโยนแม้หัวใจยังเต้นแรงแต่ความสงสัยเริ่มคลายลง บางคนร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติและบางคนยกมือขึ้นประสานกับญาติ ผู้เสียชีวิตทิ้งบทเรียนสุดท้ายให้เราเสียงของหญิงชรากระซิบ ทารกน้อยเงยหน้ามองรอบๆราวกับยืนยันสิ่งที่ทุกคนเข้าใจมือเล็กๆโบกเบาๆเป็นสัญญาณแห่งความหวังและความรัก ทุกความเคลื่อนไหวของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ทุกรอยยิ้มทุกการขยับมือสื่อสารว่าชีวิตยังคงดำเนินต่อไปความรักและความทรงจำยังคงอยู่ และในค่ำคืนนี้ทุกคนเรียนรู้ว่าแม้ผู้เสียชีวิตจะจากไปแต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้คือความรักความหวังและคำเตือนให้ทุกชีวิตรักษาความผูกพันนี้ไว้ บรรยากาศศาลาเริ่มสงบลงความตึงเครียดลดลงเหลือเพียงความอบอุ่นในใจทุกคนจ้องมองทารกน้อยด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรัก และทารกน้อยยังคงยิ้มเล็กๆเป็นศูนย์กลางของความมหัศจรรย์และความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยหลังจากความลึกลับถูกคลี่คลายพิธีศพเริ่มสงบลงอย่างช้าๆความโศกเศร้าไม่ได้หายไปแต่กลับถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจ ผู้คนเริ่มมองรอบศาลาดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัยตอนนี้เต็มไปด้วยความเคารพและความหวัง ชายสูงอายุค่อยๆพูดขึ้น ค่ำคืนนี้สอนให้เราเข้าใจว่าแม้ความตายจะมาถึงแต่ความรักและความผูกพันยังคงอยู่ ทุกคนเริ่มมองทารกน้อยอีกครั้งเด็กเล็กๆคนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความทรงจำและความรักทุกการขยับมือรอยยิ้มเล็กๆและสายตาที่ใสซื่อของเขากลายเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิต หญิงชรากระซิบเบาๆเขาไม่ใช่เพียงทารกเขาเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการดำเนินต่อของชีวิต ญาติบางคนก้าวเข้ามาใกล้เด็กพวกเขากุมมือกันและกุมมือทารกน้อยไว้ เราจะปกป้องเขาเหมือนที่ผู้เสียชีวิตเคยทำหนึ่งในผู้ใหญ่กล่าว น้ำตาไหลบนแก้มของหลายคนแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติและความอบอุ่น ทุกคนเริ่มพูดคุยถึงความทรงจำเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตเรื่องราวในอดีตที่เต็มไปด้วยความรักและความผูกพันทุกความทรงจำกลายเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเข้าใจว่าชีวิตไม่สิ้นสุดเพียงแค่ความตาย ชายสูงอายุอีกคนกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบ ค่ำคืนนี้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าแม้ความตายจะมาเยือนความรักและความผูกพันไม่เคยหายไป ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยเด็กๆและผู้ใหญ่ร่วมกันยิ้มมองทารกน้อยด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรักและความหวัง และแล้วทารกน้อยขยับมืออีกครั้งมือเล็กๆชี้ไปที่ฟากหนึ่งของศาลารอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเขากำลังสื่อสารความอบอุ่นและความหวังให้ทุกคนเข้าใจ เด็กคนนี้เตือนใจเราให้เห็นว่าชีวิตยังคงดำเนินต่อไปแม้ความสูญเสียมาถึงหนึ่งในผู้ใหญ่พูด ทุกคนเริ่มเข้าใจและรับรู้บทเรียนสำคัญ บรรยากาศศาลาไม้เก่ากลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่นผู้คนเริ่มออกจากศาลาอย่างช้าๆแต่ในใจเต็มไปด้วยความทรงจำความรักและความหวัง ชายสูงอายุคนหนึ่งหันไปมองทารกน้อยรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า นี่คือบทเรียนแห่งชีวิตความรักความหวังและความผูกพันไม่มีอะไรสูญหายไปจริงๆและในสายตาของทุกคนทารกน้อยไม่ใช่เพียงเด็กเล็กๆอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความหวังและการดำเนินต่อของชีวิต เขากลายเป็นตัวแทนของความทรงจำของผู้เสียชีวิตและเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเชื่อมั่นในความดีและความผูกพันของครอบครัว เมื่อพิธีศพสิ้นสุดทุกคนออกจากศาลาไปด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กบางคนผสมกับรอยยิ้มของผู้ใหญ่ทำให้ค่ำคืนนี้กลายเป็นค่ำคืนแห่งความหวังและบทเรียนชีวิตที่ไม่มีวันลืม และในความทรงจำของทุกคนทารกน้อยจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ความตายมาเยือนแต่ความรักความผูกพันและความหวังยังคงอยู่ตลอดไป